บทที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก Jiang Feng รู้ดีครั้งนี้เขาไปที่พีระมิดคูฟูมันจำเป็นในบรรดาตำนานลึกลับต่างๆทั่วโลกมีเรื่องราวเกี่ยวกับพีระมิดอยู่มากมายเราคือ Jiang Feng ฉันไม่กล้าที่จะทำมันมากเกินไป ท้ายที่สุดแล้วเป็นสถานที่ที่มีกลิ่นอายของประวัติศาสตร์ใครจะบอกได้แน่นอนว่าจะมีอะไรน่าสะพรึงกลัวอยู่ที่นั่นบ้าง ดังนั้น Jiang Feng จึงตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเริ่มศึกษาในเส้นเลือดมังกร แม้ว่าพื้นฐานการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ของเขาจะแข็งแกร่งมากแต่ก็เทียบกับผู้ที่กำลังจะไปที่พีระมิดแห่งคูฟูยังไม่เพียงพอ เขาต้องการก่อนไปที่พีระมิดแห่งคูฟู ในเส้นเลือดมังกรนี้จำเป็นต้องปรับปรุงฐานการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ยังดีที่ตามทันคนพวกนั้นบูมทันใดนั้นพลังแห่งความหวาดกลัวก็ถาโถมเข้ามาแต่ก็กลับมาสงบในทันที ดวงตาของ Jiang Feng ปิดแน่นร่างกายของเขาเต็มไปด้วยพละกำลังและบ่อน้ำโบราณก็หยุดนิ่งนั่งไขว่ห้างเปรียบเหมือนพระชราที่เข้าฌานสมาบัติในไม่ช้าพลังของเขาก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย กระแสพลังสายใยมังกรรวมตัวกันจากทุกทิศทุกทางพลังเหล่านี้เหมือนฝุ่นที่ลอยอยู่ระหว่างสวรรค์และโลกเข้าใจยากจับต้องไม่ได้มันยากยิ่งกว่าที่จะเข้าใจกฎลมกระโชกอาจส่งผลกระทบต่อพวกเขา ดูเหมือนภาพลวงตาพวกเขามารวมกันแต่ดูเหมือนกลายเป็นทะเลในทันที Jiang Feng เปิดตาของเขาและมีความสงสัยเล็กน้อยในดวงตาของเขา ในเวลานี้เขาสังเกตเห็นบางสิ่งที่แปลกวิธีการทางจิตสูงสุดของดราก้อนเซ็กที่ไม่มีใครเทียบได้นั้นเกี่ยวข้องกับเส้นเลือดของมังกรจริงหรือ ดูเหมือนว่าฉันจะประเมินความน่ากลัวของเส้นเลือดมังกรของฉินลิ่งต่ำไปจริงๆ Jiang Feng พึมพำกับตัวเองโดยทันทีเป็นการเข้าสู่สภาวะของความเข้าใจอีกครั้งระหว่างสวรรค์และโลกดูเหมือนจะเงียบงัน ดูเหมือนว่า Jiang Feng เป็นคนเดียวในท้องฟ้านี้เร็วๆนี้ Jiang Feng ปลุกวิธีการคิดขั้นสูงของหลงเหมินโดยไม่คาดคิดวิธีคิดสูงสุดนี้มีสามอาณาจักรที่ซ่อนอยู่ เขาเหล่ตาของเขาและค่อนข้างตกใจอยู่ครู่หนึ่งวิธีการทางจิตสูงสุดของดราก้อนเกตที่ไม่มีใครเทียบได้นี้แบ่งออกเป็นสามชั้นของอาณาจักรที่ซ่อนอยู่ระดับหนึ่งดูตัวเอง ดังคำกล่าวที่ว่าโลกนั้นกว้างใหญ่หากบุคคลสามารถแยกแยะความแข็งแกร่งของตนเองได้ควบคุมความแข็งแกร่งของคุณเองอย่างเต็มที่ นั่นเป็นการดำรงอยู่ที่น่ากลัวอย่างยิ่งรู้ว่าตัวเองได้รับชัยชนะตลอดกาล อย่างไรก็ตามหลายคนมุ่งความสนใจไปที่อื่นแต่ไม่สนใจตัวเองเห็นตัวเองแล้วนี่มันชั้นหนึ่งมันสามารถช่วยให้ผู้ฝึกฝนกฎแห่งจิตใจสูงสุดตระหนักถึงความแข็งแกร่งของตนเองปลดปล่อยศักยภาพของบุคคลอย่างเต็มที่ แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้อย่างเจียงเฟิงก็ได้รับประโยชน์มากมายจากชั้นแรกนี้ชั้นที่สองดูสวรรค์และโลกเจียงเฟิงยังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ชั้นที่สามดูสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ฉันไม่เข้าใจเลยเจียงเฟิงเหลตาของเขาและในไม่ช้าก็ปิดแน่นเข้าสู่สภาวะแห่งความเข้าใจร่างกายมนุษย์มีขีดจำกัดและเต๋ามีสามพันมันมีอยู่ในเส้นเลือดมังกรโดยธรรมชาติ ด้วยพลังของเส้นโลหิตมังกรและความคิดที่ไม่มีใครเทียบได้ของเจียงเฟิงประตูมังกรที่ไม่มีใครเทียบได้รวมตัวกันรอบกายของเขามีชั้นแสงสีทองอ่อนค่อยอ่อนค่อยปรากฏขึ้น ราวกับชั้นของเกล็ดมังกรมันกระจายไปทั่วร่างกายของเจียงเฟิงสถานการณ์นี้กินเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง เมื่อแสงค่อยๆหรี่ลงเจียงเฟิงก็ลืมตาขึ้นอย่างกระทันหันบูมเขาชก แรงผลักดันของภูเขาและแม่น้ำที่แตกเป็นเสี่ยงๆและกำปั้นของเจียงเฟิงก็มีชั้นของแสงสีทองซีดแต่แสงนั้นไม่ได้พร่างพรายมากนักมันหายไปในวินาทีเดียวเจียงเฟิงพอใจกับสิ่งนี้มาก รัฐที่เก็บตัวแต่ไม่ชัดเจนนี้มันเหมาะสมที่สุดสำหรับเขาบนชั้นสองเมื่อเข้าใจได้ครึ่งทางเจียงเฟิงก็พักผ่อนสั้นๆบทที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เหนื่อยเกินไปเหนื่อยเกินไปความเข้าใจประเภทนี้ต้องใช้พลังงานนับไม่ถ้วนในทุกๆวินาที ไม่รู้ว่าเซลล์สมองจะตายไปกี่ตัวหลังจากนั้นไม่นานเจียงเฟิงก็เข้าสู่สภาวะรู้แจ้งอีกครั้ง เริ่มเข้าใจชั้นที่สามดูก่อนสรรพสัตว์สรรพสัตว์ทั้งหลายดูเหมือนจะดับสูญไปและชีวิตก็มีสภาพต่างๆกันในพริบตาปุถุชนก็เป็นทุกข์ ทั้งหมดนี้ผ่านหน้าเจียงเฟิงทีละคนพลังของเส้นเลือดมังกรล่องหนมาจากทุกทิศทุกทางบนพื้นดินอย่างต่อเนื่องเจียงเฟิงซึ่งอยู่ในเส้นเลือดของมังกรกำลังยุ่งอยู่กับการทำความเข้าใจเกี่ยวกับพลังคุณรู้ได้อย่างไร ในขณะเดียวกันตระกูลกงก็ตกที่นั่งลำบากจงยวนสโมสรธุรกิจที่มีมากกว่าสิบชั้นชั้นบนสุดสง่างามมากมีบันไดสิบขั้นและวิวเดียวและโค้งน้ำไหลเสียงกู่เจิงดังขึ้น ในขณะที่ชาใสสิ่งที่ผ่านไปอย่างช้าๆคือน้ำหวานล้ำค่าและน้ำค้างหยกนับไม่ถ้วน โดยธรรมชาติแล้วน้ำหวานและน้ำค้างหยกเหล่านี้ไม่ได้มีไว้สำหรับดื่ม เป็นเพียงเพื่อให้ตรงกับแนวคิดทางศิลปะของคูชุยเลี่ยแชงมันฟุ่มเฟือยเกินไปอำนาจของเงินโดยสิ้นเชิงในอากาศกลิ่นหอมของชาและไวน์เข้มข้นช่วยเสริมซึ่งกันและกัน และอีกด้านของคลับเฮาส์เหมือนป่าเหล้าองุ่นและเนื้อเต็มไปด้วยความฟุ่มเฟือยอย่างเวนบินนั่งทรุดตัวลงบนเตียงโซฟาที่นุ่มมากด้วยสายตาสังหารที่แผ่วเบา ไม่นานมานี้หยางเวนบินรับเงินอีกหนึ่งร้อยพันล้านจากตระกูลหยางในเมืองหลวงของจักรวรรดิเขาส่งมอบเงินแสนล้านให้กับกองตีอานลองโดยตรงเขาต้องการให้กงเทียนหลงเป็นโอกาสสุดท้าย กองตีอานลองนั่งตรงข้ามกับหยางเวนบินสีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นเขาพูดด้วยความซาบซึ้งใจว่าพี่หยางด้วยแสนล้านนี้ฉันจะไม่แพ้เจียงเฟิงขยะนั่นแน่นอน หยางเหวินปีนบยักหน้าเมื่อได้ยินเช่นนั้นทันใดนั้นเขาเย้ยหยันและพูดว่าคุณต้องฉวยโอกาสในขณะที่ไอ้ Jiang Feng ไม่อยู่ฮิฮิถ้าขยะบนภูเขาฉีนลิ่งสามารถฆ่า Jiang Feng ได้นั่นแหละดีที่สุด ถ้าไม่หยางเวนบินเปลี่ยนเรื่องทันทีกัดฟันและพูดว่าถ้าไม่ฉันได้แต่หวังว่าคุณจะทำสำเร็จหยางเวนบินรู้ว่าถ้าเขาไม่ฆ่า Jiang Feng เขาจะต้องเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามเขาต้องออกไปข้างนอกและเผชิญหน้ากับ Jiang Feng โดยตรงหยางเวนบินไม่มีความกล้าเช่นกันหลังจากไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนหยางเวนบินก็มีแผนคนเราย่อมมีจุดอ่อน แม้แต่ Jiang Feng ก็ยังมีอยู่กองอี้อิงเก้ไม่ใช่จุดอ่อนของเขาเหรอหยางเวนบินไม่ได้ใช้เงินหนึ่งร้อยพันล้านไปโดยเปล่าประโยชน์เขาต้องการเห็น Jiang Feng และกองอี้อิงเก้ร้องไห้ มุมปากของกงเทียนหลงยกขึ้นอย่างดุเดือดและความโหดร้ายก็เผยออกมาในดวงตาของเขาไม่ต้องกังวลครั้งนี้เมื่อฉันขอให้ Jiang Feng กลับมาฉันเห็นแต่ซากศพจำนวนมากฮ่าฮ่าดีมากคุณสัญญากอง ตีอานลองด้วยเงินหนึ่งร้อยพันล้านที่หยางเวนบินมอบให้เขายืดร่างกายของเขาทันทีกองตีอานลองหยางเวนบินและกองกีอังเกียนบรรลุฉันทามติอย่างรวดเร็ว หลังจากที่ Jiang Feng จากไปพวกเขาทั้งสามก็ได้เปลี่ยนใจแล้วเวลาสถานที่และบุคคลที่เหมาะสมล้วนสอดคล้องกัน ไม่ทำตอนนี้แล้วจะรอถึงเมื่อไหร่ทันใดนั้นเงินจำนวนมากก็ไหลออกมาจากพวกเขาทั้งสามคนในด้านการแพทย์เขาโจมตีอุตสาหกรรมตระกูลกงอย่างบ้าคลั่งแม้แต่กองกำลังเหล่านั้นที่ยอมจำนนต่อตระกูลกงภายใต้แรงกดดันดังกล่าวด้วยพวกเขาหันเข้าหากันทีละคนหนึ่งแสนล้านนี้ เป็นเมืองหลวงของกองตีอานลองเพื่อจัดระเบียบประเทศใหม่ผู้ชายคนนี้ก็ไม่ทำให้หยางเวนบินผิดหวังเช่นกันในเวลาเพียง สามถึงห้า วันกองตีอานลองทำให้ตระกูลกองล่าถอยอย่างต่อเนื่อง ตลาดหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ยา รายการต่างๆชัยชนะต่อเนื่องเพียงแค่รอให้ Jiang Feng กลับมาพวกเขาสามารถเปิดการโจมตีทั่วไปได้พวกเขาทั้งสามรู้สึกตื่นเต้นเพียงแค่คิดถึงมัน พวกเขาทั้งหมดต้องการที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วเมื่อ Jiang Feng ล้มลง ตอนที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ตระกูลค้องเป็นเหมือนปลาบนเขียงที่ได้รับความเมตตาจากผู้อื่น ไม่เพียงแค่นั้นพวกเขาได้เริ่มแตกแยกจากภายในแล้วความหายนะเป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้น กิจการของพระราชวังทั้งหมดกำลังค่อยๆถูกกลืนหายไปด้วยความพยายามร่วมกันของกองอี้อิงเก้และคนอื่นๆพวกเขาไม่สามารถหยุดหรือเปลี่ยนแปลงอะไรได้ลูโอยูเฟงหันกลับมาอย่างรีบร้อน ในช่วงเวลาเช่นนี้ Jiang Feng จะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อพลิกกระแสแต่ตอนนี้หากไม่มี Jiang Feng ทุกคนก็เหมือนไก่หัวขาดคราวนี้อย่างเวนบินและคนอื่นๆเหมือนสุนัขบ้า กระแสเงินทุนจำนวนมากจำนวนมากถูกทำลายลงอย่างสิ้นหวังมันน่าขยะแขยงหลัวหยูเฟิงพูดด้วยความโกรธเธอตบโต๊ะด้วยสายตาทำอะไรไม่ถูก ทำไมพวกเขาถึงทำธุรกิจนี่มันนี่มันพยายามบังคับเราให้ถึงทางตันชัดๆคราวนี้เธอโกรธจริงๆชายคนนั้นนั่งอยู่บนโซฟากำหัวใจแน่นรู้สึกอึดอัดเล็กน้อย แม่ไม่ต้องกังวลฉันจะโทรหา Jiang Feng ทันทีกองอี้อิงเก้พูดอย่างเร่งรีบเธอหยิบยาที่สามารถปลอบประโลมหัวใจและส่งให้หลัวหยูเฟิงหลังจากพูดคำหนึ่งเขาก็หันกลับและเดินออกไปที่ประตู ในสนามกองอี้อิงเก้กำลังถือโทรศัพท์ด้วยสีหน้าค่อนข้างลังเลเธอรู้ดีว่า Jiang Feng เองกำลังตกอยู่ในอันตรายและเผชิญกับสิ่งที่อันตรายมากมายทางฝั่งของตระกูลลองไมไม่มีหลอดประหยัดน้ำมัน แต่สุดท้ายกองอี้อิงเก้ก็เป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งไม่ว่าหัวใจของเธอจะแข็งแกร่งเพียงใด แต่เมื่อเธอเผชิญกับสถานการณ์ที่ตระกูลกองกำลังถอยห่างออกไปเรื่อยๆมันมากเกินพอและไม่เพียงพอ ในท้ายที่สุดกองอี้อิงเก้ก็กัดฟันทำใจให้เจ็บปวดและโทรหาโทรศัพท์บีบบีบโทรศัพท์ไม่ดังสองสามครั้งและเชื่อมต่อได้อย่างรวดเร็วกองอี้อิงเก้พูดอย่างกระวนกระวาย Jiang Feng ฉันเอง เสียงหัวเราะของ Jiang Feng มาจากอีกฝั่งของโทรศัพท์อี้อิงเก้แน่นอนฉันรู้ว่าเป็นคุณทำไมล่ะคุณคิดถึงฉันไหม เฮ้กองอี้อิงเก้อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจความคิดของ Jiang Feng นั้นพิถีพิถันแค่ไหนเมื่อเขาได้ยินเสียงถอนหายใจของกองอี้อิงเก้เขาก็คาดหวังไว้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น Jiang Feng หน้าบึ้งรีบถามเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น กองอี้อิงเก้บอก Jiang Feng ทุกอย่างเกี่ยวกับตระกูลกองทันที Jiang Feng เท่านั้นที่รู้ว่าตระกูลกงประสบปัญหาทางธุรกิจครั้งใหญ่ในช่วงเวลานี้ กองตีอานลองเขาโจมตีเราอย่างบ้าคลั่งเขาต้องการทำลายเราไม่ใช่แค่เพื่อหาเงินเมื่อพูดถึงสิ่งนี้กองอี้อิงเก้ก็พูดอีกครั้งแต่คงเป็นไปไม่ได้ที่กองตีอานลองจะมีเงินมากมายขนาดนี้มังกร กงเฉียนเฉียนไม่เกินความคาดหมายของ Jiang Feng ที่กระเทียมเน่าเหล่านี้จะสร้างปัญหาทางโทรศัพท์ Jiang Feng ปลอบใจกองอี้อิงเก้เขาพูดทันทีว่าอย่ากลัวฉันจะกลับมาเร็วๆนี้ กองอี้อิงเก้พูดอย่างตื่นเต้นจริงเหรอจริงเหรออี้อิงเก้รอฉันด้วย Jiang Feng ถูกไฟไหม้เพราะกลัวจะทำให้กองอี้อิงเก้กลัวเมื่อเขาคุยโทรศัพท์น้ำเสียงของเขาไม่ได้เค็มหรืออ่อนแอ ความสงบนี้ทำให้กองอี้อิงเก้รู้สึกโล่งใจมากหลังจากวางสายอารมณ์ของกองอี้อิงเก้ก็ดีขึ้นในที่สุดก็คราวนี้แหละ Jiang Feng ยังคงเป็น Jiang Feng เขายังคงเป็นคนที่กองอี้อิงเก้สามารถพึ่งพาได้ด้วยความมั่นใจเธอยังคงเป็นฮีโร่ไร้เทียมทานในดวงใจ ในเวลาเดียวกันลึกลงไปในเส้นเลือดมังกรแห่งเทือกเขาฉินลิ่ง คลิกต้นไม้ใหญ่หักโค่นด้วยเสียงที่คมชัดเฉียวคนเหล่านี้เป็นปฏิปักษ์ต่อกันหรือ Jiang Feng ยืนขึ้นด้วยความโกรธแม้ว่ากองอี้อิงเก้จะไม่รู้สถานการณ์ที่เฉพาะเจาะจง แต่ Jiang Feng ก็รู้ดีอยู่แล้วแม้แต่กองตีอานลองและกองกีอังเกียนขยะทั้งสองก็ไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้แม้ว่าพวกเขาจะมีความกล้าเต็มร้อยก็ตาม เบื้องหลังของเสียทั้งสองนี้